การดูแลการรับประทานยาโดยการสังเกตตรง Directly Observe Treatment มีสิ่งที่สำคัญที่พี่เลี้ยงเองควรจะต้องรู้ เช่น การเข้าใจโรควัณโรค โรควัณโรคติดต่ออย่างไร การวินิจฉัย การป้องกัน การแพร่กระจายเชื้อ สิ่งที่สำคัญที่พี่เลี้ยงจะต้องทราบคือเรื่องของการรักษาวัณโรค ว่าผู้ป่วยจะต้องมีระยะเวลาการรักษาวัณโรคนานเท่าใด ผลข้างเคียงของการรับประทานยาที่ไม่รุนแรงเป็นอย่างไร หรือผลข้างเคียงที่รุนแรงมีอาการอย่างไร รวมถึงเรื่องของการกำกับการกินยาอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะเวลาของการกินยา เช่น ถ้ากินยาก่อนนอนก็ควรจะเป็นเวลาเดียวกัน หรือระยะของเวลาของการกินยา เช่น คนไข้จะต้องกินยาทั้งหมด 180 วัน หรือถ้าแพทย์มีการขยายสูตรยาเป็นจาก 6 เดือนเป็น 9 เดือน เราก็จะต้องทราบ พี่เลี้ยงก็จะสามารถที่จะแนะนำให้กับผู้ป่วยในเรื่องของระยะเวลาของการกินยาได้ ข้อห้ามข้อปฏิบัติหรือข้อสังเกตในเรื่องของการกินยา พี่เลี้ยงก็ควรจะต้องทราบและมีความรู้ เช่น การกินยาวัณโรคไม่ควรจะกินพร้อมกับการดื่มนม หรือการกินพร้อมกับยาลดกรดเป็นต้น ข้อปฏิบัติ เช่น การกินยาในช่วงที่ท้องว่างก่อนอาหาร 1 ถึง 2 ชั่วโมงก่อนที่จะรับประทานอาหาร หรือข้อสังเกต เช่น ถ้ามีอาการสังเกตที่ผิดปกติ คนไข้อาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียน ตัวตาเหลือง ซึ่งอาจจะเป็นอาการแสดงเริ่มต้นของการ ภาวะตับอักเสบจากการแพ้ยา หรือมีปัญหาในเรื่องของผื่นคัน ซึ่งอาจจะเป็นผื่นคันเล็กน้อยที่สามารถแก้ไขได้ด้วยการกินยาแก้คัน หรือมีอาการใดๆก็ตามที่เป็น ฤทธิ์ข้างเคียงของการกินยาที่พี่เลี้ยงจะทราบและสามารถให้คำแนะนำแก่ผู้ป่วยได้ พี่เลี้ยงกำกับการกินยามีความสำคัญมาก ดังนั้นการเลือกพี่เลี้ยงกำกับการกินยาจะต้องมีความเหมาะสมและแสดงบทบาทของการเป็นพี่เลี้ยงโดยการกำกับการกินยา มีหลักฐานการกินยา ให้ปรากฏชัดเพื่อจะสามารถให้เรามีความมั่นใจว่าผู้ป่วยสามารถจะ กินยาได้ครบทุกมื้อทุกเม็ดตามแผนการรักษา เพื่อให้การรักษานั้นมีประสิทธิภาพและผู้ป่วยหายจากการป่วยเป็นวัณโรค การกำกับการกินยาหรือภาษาอังกฤษเป็นตัวย่อ DOT เรียกว่า DOT Directly Observed Treatment เป็นการสังเกตการกินยาที่มีพยานรู้เห็น ซึ่งเราเรียกว่าพี่เลี้ยงกำกับการกินยา เห็นว่าผู้ป่วยกลืนยาครบทุกมื้อทุกเม็ดตามแผนการรักษา เพื่อให้มั่นใจว่าผู้ป่วยรักษาได้ครบ และมีประสิทธิภาพ การกำกับการกินยาภาษาอังกฤษเรียกว่า DOT Directly Observed Treatment คือการกำกับการกินยาโดยมีพยานรู้เห็น ซึ่งพยานรู้เห็นเราเรียกว่าพี่เลี้ยง ในการที่เรากำกับการกินยาหรือทำดอทเป็นการแสดงให้เห็นว่าผู้ป่วยนั้นได้กินยาครบทุกมื้อทุกเม็ดโดยมีพยานรู้เห็น การกลืนยาต่อหน้าพยานรู้เห็นที่เชื่อถือได้ดังภาพแสดง ผู้ป่วยกำลังรับประทานยาและถือแก้วน้ำไว้ โดยมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ได้เฝ้ามองสังเกตว่าผู้ป่วยกำลังกินยา ในส่วนภาพด้านหลังของผู้ป่วยจะเป็นภาพของญาติผู้ป่วย ที่กำลังเฝ้ามองผู้ป่วยกินยาด้วยเช่นเดียวกัน การกลืนยาต่อหน้าพยานรู้เห็นที่เชื่อถือได้เช่นนี้ จะทำให้มีความมั่นใจว่าผู้ป่วยได้กลืนยาทุกมื้อทุกเม็ดครบตามแผนการรักษา และมีความมั่นใจว่าผู้ป่วยจะสามารถรักษาวัณโรคสำเร็จได้ การกำกับการกินยาโดยมีพยานรู้เห็น พี่เลี้ยงจะนำยารักษาวัณโรคเทใส่มือผู้ป่วย หลังจากนั้นผู้ป่วยก็จะกินยาและดื่มน้ำตาม โดยที่มีพยานรู้เห็น ซึ่งในภาพนั้นมีพี่เลี้ยงกำกับการกินยาถึง 4 คน เป็นอาสาสมัครสาธารณสุข ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านของผู้ป่วย ในบางกรณีพี่เลี้ยงกำกับการกินยาอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่หรืออาสาสมัครหรือองค์กรเอกชนที่ห่วงใยและอาสาในการกำกับการกินยาให้กับผู้ป่วย ในภาพผู้ป่วยนำยาใส่ปากต่อหน้าเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของภาคองค์กรเอกชน ก็สามารถที่จะเป็นพี่เลี้ยงกำกับการกินยาให้กับผู้ป่วยได้ หลังจากรับประทานยาเรียบร้อยแล้ว พี่เลี้ยงจะขอให้ผู้ป่วยอ้าปาก ดูว่าไม่มียาในปากแล้ว เพื่อให้มั่นใจว่าผู้ป่วยกลืนยาไปเรียบร้อยแล้ว ประเทศบังคลาเทศ มีตัวอย่างของการสนับสนุนค่าอาหารให้กับผู้ป่วยวัณโรคดื้อยาหลายขนานที่ไม่มีรายได้และไม่สามารถทำงานได้ เป็นบทสัมภาษณ์ที่ผู้ป่วยเองได้พูดถึงเรื่องของการช่วยเหลือจากรัฐบาลคือ เรื่องจริงที่ครอบครัวของผมไม่สามารถรักษาได้สำเร็จ ถ้าปราศจากการช่วยเหลือจากรัฐบาล นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งที่การดูแลผู้ป่วยอย่างเป็นองค์รวม โดยมีผู้ป่วยเป็นศูนย์กลาง เมื่อผู้ป่วยคนนี้ตกงานไม่สามารถทำงานได้ เขาได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือในเรื่องของค่าอาหาร ระหว่างที่ไม่มีรายได้ และจำเป็นที่จะต้องหยุดงานรักษาตัว จากการป่วยเป็นวัณโรค สิ่งเหล่านี้ช่วยสนับสนุนให้ผู้ป่วยสามารถประสบความสำเร็จในการรักษาวัณโรคได้ ตัวอย่างการดูแลโดยผู้ป่วยเป็นศูนย์กลางโดยชุมชนที่ประเทศเมียนมาในภาพแสดงให้เห็นถึงกลุ่มชาวบ้านซึ่งเป็นสตรี ในชุมชนช่วยเหลือให้ผู้สูงอายุที่ป่วยเป็นวัณโรคได้รับการกำกับการกินยาต่อหน้าทุกวัน โดยกลุ่มสตรีได้รวมตัวกันเพื่อที่จะมาเป็นพี่เลี้ยงให้กับผู้สูงอายุในชุมชน สามารถที่จะรักษาวัณโรคได้สำเร็จโดยชุมชนดูแลซึ่งกันและกัน ขอขอบคุณผู้สนับสนุนเนื้อหาวิชาการสำหรับการบรรยายในครั้งนี้ สำนักวัณโรคกรมควบคุมโรค สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 2 จังหวัดพิษณุโลก